ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรวิวรรณแสนศักดิ์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจะมาแนะนำการใช้บริการ e-smart Service นะคะ การระบบบริการ e-smart Service ก็คือการระบบบริการการให้บริการ 24 ชั่วโมงขององค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง จากปัญหาที่ผ่านมาก็คือการยื่นเรื่องเสนอปัญหาต่างๆ ประชาชนต้องเข้ามารับบริการที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง แต่ปัจจุบันเราได้นำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้นะคะ โดยการใช้แอปพลิเคชันในการ ยื่นคำร้อง ค่ะ เมนูการใช้งานทั้งหมดมี 6 เมนูนะคะ ซึ่งวิธีการก็โดยการท่านเพียงใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ สแกน QR code ที่อบต.วังแสงได้จัดทำขึ้น จะมีทั้งหมดอยู่ 6 เมนูก็คือเมนูที่ 1 ก็คือการบริการสาธารณะ แล้วก็เมนูที่ 2 การชำระเงิน แล้วก็เมนูที่ 3 การ คำร้องทั่วไป เมนูที่ 4 ก็คือการขออนุญาตดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็เมนูที่ 5 นะคะ การลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ และเมนูสุดท้ายก็คือการติดต่อเราสำหรับ การใช้งานนะคะ ระบบการใช้งานสำหรับ Line OA บริการแจ้งเตือนหรือแอปพลิเคชัน การจัดการคำร้องสำหรับเจ้าหน้าที่ระบบตอบรับการใช้งาน อันนี้จะเป็นการใช้งานของภายในขององค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงค่ะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการทำ e-smart Service นะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือการเก็บข้อมูลของเจ้าหน้าที่ จากการที่เราเคยใช้เอกสารปริมาณเยอะๆ ต่อไปเราก็จะใช้แค่ในแอปพลิเคชัน ซึ่งบางครั้งระบบเดิมที่เราเคยใช้อยู่ในการใช้ LINE ปกติในการติดต่อกัน ซึ่งข้อมูลท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าการใช้ LINE ในการรายงานข้อมูลคำร้องต่างๆ ข้อมูลพวกนี้ เมื่อถึงระยะเวลามันจะไม่สามารถเก็บข้อมูลได้นะคะ ก็คือมันจะหายไป แต่สำหรับแอปพลิเคชันนี้มันจะเก็บสถิติในการใช้งานข้อมูลคำร้องต่างๆ มันจะเก็บในระบบนะคะ แล้วก็สามารถค้นหาได้โดยง่าย สำหรับประชาชนข้อดีก็คือท่านไม่ต้องเดินทางเข้ามาติดต่องานที่อบต.อีกต่อไป 1. ประหยัดเวลา 2. ประหยัดค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ 3. สะดวกท่านสามารถใช้บริการอบต.วังแสงได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับแอปพลิเคชันที่ผ่านมาที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะคะ ท่านสามารถติดต่อเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สวัสดีค่ะ